สวัสดีครับ ชื่อมิวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ในการเป็นสิวนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้สิวหายนะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการรักษาสิวนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือลดลงเยอะมากแล้วนะฮะ ขนาดเท่านี้ <laughs> ก็ยัง คิดดูว่ามันเป็นเยอะขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า เริ่มเป็นสิวนะตั้งแต่ สองเดือนที่แล้วประมาณนี้ นะฮะ เริ่มจากการใส่แมส เพราะว่ามันเป็นโควิดใช่ไหม แล้วเรา แล้วเราทำงานเรา เราต้องปิดตลอดเวลา เสร็จแล้วสิวก็เริ่มขึ้น เริ่มขึ้น เริ่มขึ้น แล้วเราก็ไปให้ ทางคลินิกเนี่ย ก็คือว่า เอาสิวออกให้ กดสิวออกให้ แล้วมันดีขึ้น พอดีขึ้นเสร็จแล้ว มันก็เหลือรอยแดงอะไรเงี้ย ก็หาย แล้วเรามาเป็นเพิ่มก็คือว่าเหมือนเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวตัวหนึ่ง บวกกับ การใส่แมสเพิ่มเป็นอีกชั้นนึงเป็นสองชั้น เพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มระบาดเยอะแล้ว แล้วมันสิวแบบ สิวเยอะมาก แล้วผลิต แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะ เราก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับ ใช้ได้ประมาณสามวันแล้วเราก็เลิกใช้เลย อะไรเงี้ยฮะ อ่า เสร็จแล้วเราก็พยายามรักษาสิวมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่หาย แล้วก็ดูใน YouTube ว่าอะไรยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทำตามคนนั้นทำตามคนนี้บอกอะไรเงี้ย ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายเราก็มารู้ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรา เอ่อ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าในขั้นตอนแรกที่ผมใช้ใน ใน ใน เอ่อ ในตอนช่วงแรกๆอ่ะ ผมใช้ยังไงนะครับ ก็คือผมก็จะทำความสะอาดหน้าตามปกติโดยที่เราไปดูพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยฮะ ก็คือว่าผมก็จะไปแบบเอาน้ำเกลือล้างด้วยน้ำเกลืออะไรเงี้ย แล้วก็ผสมกับ เอ่อ อะไรนะ สบู่ เบนเน็ตใช่ไหม ที่เขาบอกว่า ใช้แล้วมันโอเคอะไรเงี้ย แล้วสิวลด ผมใช้มันก็ไม่ ไม่ ไม่ลดนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าผมใช้นาน นานอยู่พอสมควร แล้วก็มัน มันก็ไม่ลด ใช้น้ำเกลือเฉยๆ ก็ไม่ลดนะครับ แล้วก็ ว่านหางจระเข้ ก็ไม่ลดนะครับ สุดท้ายก็เลย มาเจอ อ้อ อีกอย่างหนึ่งใช้สบู่นี้ด้วย ใช้สบู่เดตตอลด้วย อันนี้ก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่าเห็น เห็นหลายคนเขาว่าลด ก็เลยแบบ เออ ไม่ลด อะไรเงี้ย ก็คือสภาพหน้าคือพังยับเยินมากนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นจอไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ และสุดท้ายที่ คิดว่ามันจะหายจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่กล้าใช้นะครับ ก็คือว่าผมใช้ตัวเบนเซกตัวนี้ ก็คืออันเนี้ย เบนเซกไม่มีค่าโฆษณานะ ไม่มีค่าโฆษณาเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นเบนเซกที่ตัวเองใช้จริงๆนะครับ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตอนแรกก็ใช้แบบผิดๆมา ก็คือเขาแบบเป็นคนซื่อ ก็คือห้ามล้างหน้า อะไรนะ ใช้ก่อนล้างหน้า อันนี้ก็หน้ามันก็ทาไปเลย มันก็ไม่หายสักที แล้วก็ก็ไม่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรยังไง สุดท้ายก็เลยแบบ เออ ลองเช็ดหน้าก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยทาอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบ มันก็เลยดีขึ้น ตอนแรกที่ใช้อ่ะ ก็คือว่าเรา เราจะใช้แบบนี้นะ ก็คือว่าเราจะใช้สำลีตัวนี้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ เนี่ย มันจะใช้สะดวกมาก แล้วก็เอาน้ำเปล่านะครับ ล้างเช็ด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  เสร็จแล้ว แล้วก็ เอ่อ เอาทิชชู่ ห้ามใช้ เอ่อ อะไรนะ ผ้าขนหนูเด็ด โดย ห้ามใช้ผ้าเช็ดตัวโดยเด็ดขาดนะครับ ก็คือว่ามันจะมีพวกสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกเยอะแยะมากมาย ผมก็ใช้ทิชชู่ตัวนี้เห็นไหม ของเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ยับยั้งแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ซับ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 ให้มันแห้ง แล้วเราก็ใช้เบนซิกทา เบนแซกทา นะครับ อย่างเงี้ย ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ส่วนของผมนะ ผมจะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากนั้นเราก็ เอานี้เช็ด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  อันนี้คือในขั้นตอนแรกของผม แล้วสิวมันจะขึ้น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  ผมใช้วิธีอะไรรู้ไหม กดสิว กดเองเลย แรกๆผมไม่กล้ากดนะ เพราะว่ามันเจ็บ มันกลัว กลัวผิวหน้าตัวเองเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เอาวะ อะไรเงี้ย กดกด ดีขึ้น ดีขึ้นแต่มันยังไม่ ไม่แบบ ไม่เห็นผลสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เพื่อนก็เลย เพื่อนจากสิงคโปร์ก็เลยแนะนำมาบอกว่า ลองใช้ตัวนี้สิ อะไรเงี้ย ผมก็ไปซื้อมา แต่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าใช้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นตัวอะไร นะฮะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เตรียมมาด้วย ทีนี้ก็เลยมากินยาแก้แพ้ด้วย กินยาแก้แพ้ตัวนี้นะครับ เจ็ดวัน ดีขึ้นเยอะมาก กินยาแก้แพ้บวกกับเบนเซก แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าเฉยๆเนี่ยครับ ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นเลย น้ำเปล่า เสร็จแล้วสิวยุบ ยุบแบบ ยุบเยอะมาก ก็คือแทบจะไม่เหลือแบบพวกแบบแดงๆอะไรเงี้ย แบบเป็นอักเสบอะไรเงี้ย แทบจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าพักหน้าเยอะมาก แล้วหลังจากนั้นพอมันหายเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อโฟมล้างหน้าตัวนี้มา ตอนแรกใช้โฟมตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมาก มันก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นบ้างแหละ อะไรเงี้ย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีกันแดดมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมใช้ตัวนี้ ตัวไม่ใช่ ตัวนี้ก็ใช้ แล้วก็ เอ่อ ก็มาใช้ของ Acne ตัวนี้นะครับ Acne ครับ สีฟ้า ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ เอ่อ พวกผิวอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผิวอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายเงี้ย ใช้ดีมากเลย แล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลัง เอ่อ กำลังดูว่ามันจะหายช่วงไหนตอนนี้ก็ผ่าน เป็นอันนี้คือระยะในการ เป็นสิวนะครับก็ประมาณ ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นที่เห็นผลชัดๆก็คือละหนึ่งล้างน้ำเปล่าโดยใช้สำลีโดยที่ไม่ใช้มือเลยใช้สำลีแต่ว่าใช้โฟมอะก็คือใช้มือเบาๆเบาๆเบาๆแล้วก็ล้างหน้าตามปกติแล้วก็ ใช้ ทิชชู่เช็ดเช็ดแทนผ้าเอ่อผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ผมก็กินยาตัวนี้เจ็ดวัน ดีขึ้นสำหรับตัวผมนะเพราะผิวของผมอะก็คือเป็นผิวมันแต่เหมือนแบบ เหมือนแพ้ง่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือคิดเอง โดยที่ยังไม่ได้ไปหาหมอว่าตัวเองเป็น แพ้ง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคิดเองเพราะว่า มันเป็นสิวบ่อยมากนะครับแต่พอใช้ตัวเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับกับเบนแซก ตัวนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรักษาสิวดูผิวหน้าก็ได้ ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ยังตอนนี้เหลือเฉพาะรอยรอยรอยแดงนะครับรอยแดง และที่สำคัญห้ามจับบ่อยนะครับผมเป็นคนจับจับหน้าบ่อยมากตัวนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าผมเป็นหนักขนาดไหนนะครับแล้วแล้วพอกลับมาดูตอนนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วผมตอนนี้ก็คือใช้กล้องกล้องของ iPhone นะครับก็คือ รู้แหละว่ากล้องของ iPhone คือมันเห็นชัดมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็อยากลองดูอย่างเงี้ยคือมันไม่มีฟิลเตอร์เลย นะครับแล้วอาหารเสริมล่ะ ได้กินบ้างไหมอะไรเงี้ยครับได้กินกินพร้อมๆกันกับการที่เป็นสิวนะครับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะครับว่าผมกินตัวไหนบ้างไปพร้อมๆกันกับการเป็นสิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่มาบอกว่า ตอนนี้สิวเริ่มดีขึ้นโดยใช้ หนึ่งล้างหน้าปกติ ล้างหน้าด้วยน้ำด้วยน้ำเปล่าใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้แล้วก็ใช้เบนเซต ใช้น้ำเกลือไม่ได้ผลสำหรับผมนะครับ อย่าลืมถ้าใครชอบ คลิปนี้หรืออยากจะให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามที่จะสื่อสารให้ ทุกๆคนที่เป็นสิวให้เข้าใจนะครับ การรักษาสิวมันต้องใช้ระยะเวลานะครับเราจะไปใจร้อนไม่ได้แต่สำหรับผมผมใจร้อนมาก ไปแล้วอย่าลืมฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ